สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวหิมะเทียมนะคะ ทั้งแบบกระป๋องและแบบขวดธรรมดาค่ะ อันนี้ เป็นของต่างประเทศนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของไทยค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ต้องมีน้ำเปล่าเพิ่มมานะคะ แล้วนี่นะคะ ก็เป็นรูปหิมะ แล้วก็ ชื่อ Snow
Instant Snow
Instant Instant Snow นะคะ นี่เราก็จะใส่น้ำลงไป
บอกวิธีทำแล้วก็มีกระปุกแบบนั้นแล้วก็เป็นแบบดึง
แล้วก็เป็นกระปุกแบบดึงนะคะ นี่แข็งแรงค่ะ
มาดึงเลย
ดึงเลย
อ่ะ เปิดออกมาดูมีอะไรบ้างหงายขึ้น้
โอ นี่นะคะก็จะมี
มีพลั่ว ตักหิมะ
พลั่วตักหิมะนะคะ แล้วก็ มีหิมะเทียม ก็จะเทหิมะเทียมใส่ ในนี้นะคะ
ด้วยอ่ะ
พลั่วน่ารักเชียวนะคะแล้วก็จะมาเทที่นี้แล้วก็คน
ค่อยๆใส่อย่าใส่เยอะนะคะ
อย่าใส่เยอะนะคะ
อืม
คนไปเลย นี่นะคะได้พอ
แล้วเอามือ
เราก็จะลองเอามือจับดูนะคะ นี่มันผงเลยหิมะเทียม
ใส่น้ำลงไปได้อีกหน่อยไหม
เราก็สามารถใส่น้ำลงไปได้อีกหน่อยนะคะใส่เยอะอย่ามันจะมันจะเหลวนะคะ
ใส่
อย่าใส่เยอะมาก นี่มานี่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูของไทยเนี่ย ก็จะเป็นของไทยค่ะ นี่เป็นหิมะกระป๋องรูป Frozen Frozen Snow นะคะ หิมะเทียม แล้วก็มีบอกวิธีทำให้ด้วยนะคะ เขาก็มีช้อนให้หนึ่งคันช้อนพลาสติกแล้วก็จะเปิดกันนะคะ
อ่านด้วยว่า เราลองเทไปหมดเลย
เทมาเลยนะคะ นี่ นี่ในราคาที่เท่ากันนะคะเนี่ย ได้เยอะกว่าอีกค่ะ ก็จะเอาน้ำเทใส่กระป๋อง Frozen นะคะ
คราวนี้เราเทน้ำลงไปเลย
แล้วก็เทน้ำลงไปเลย เราสามารถบี้ให้มันแตกได้
เราเอาใส่ลงไปอีก
มันก็จะเริ่มฟูขึ้นมา นี่เราก็สามารถใช้มือคนได้เลยนะคะ บี้ให้มันแตกเลย โอ้ ได้เยอะมากเลยนะคะ สีฟ้านี่เป็นของเมืองนอกนะคะ สีชมพูนี่เป็นของเมืองไทยค่ะ ราคาเท่ากันแต่ได้ปริมาณที่มากกว่ากันเยอะมากเลยค่ะ นี่สนุกมากเลยค่ะ นี่ ไม่ต้องเป็นเอลซ่าก็เสกหิมะได้นะคะเนี่ย เยอะด้วย
เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะคะ
เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะคะอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ